เอ้ยเล่เอ้ยนอ เล็ดเล่ต้องต่าง ซอยห้างเคิงลาคำนี้เอ้ย เอ้ยเล่เอ้ยนอ ปอ ที่เจ้าแค้นหักปอตี ปีเอ้ยปอ ตีเมเบาจับใจแค้นจริงป้าเล่ปิ้นห่างเลนอ เตอ นี่อายเล่ปิ้นห่างเสเป็นเล็ดเล่เอายอดใจเอ้ยเตอ นี่อายเล่ปิ้นห่างเสเป็นลอดกินมอนเลนอ เส เป็นลอดกินโห ก็เลหัง ไว้เลตอนกลางแขนจริงป้าเลปิ้นห่างเลนอ เอ้ยเลเอ้ยนอ เตอนี่เจนเลลานาง ลีปิดปินทามไป อายเลเน เก่าอันม้อยใจ ก็ลีวายทามเทมเลเน ลักเลเลมปล่อยเจิงคำนี้เอ้ย เอ้ยเลเอ้ยนอ เตอนี่ปีก็ขึ้นห่างเลถึนหาเลถึนหกเลถึงเจ็ดเลถึงเป็ดนี่เอ้ยปีนเลสังเส ก็ลีป้าเลปิ้นห่างเลเน เตอเลนี่ลาเลเว้า ก็จริงทามใจเอ้ยแสงเลเว้างามก็จริงเต็มเลเน เตอเลนี่ลา อันอ่อนแอนก็นิ่มอยู่ฟังใจ เลเน
ไหนอ่ะ โอ้ยแล่โอ้ยนอ นางแล่เฮยนางเม ตุตอกแล่ปอกนออันสร้างโส ตัวนี้เอ้ยเมตุติโต แล่ปอนอสร้างดึงปัดเลตึงกุนอันจริงจึงไฟเบานำเบางามแลเมินลา ไฟ เบาเหมือนแก้วแว่นฟ้าและลุงหนังหาฟูนอุ้มลุมอยู่แจนเมืองปีเอ้ย โอ้ยแลโอ้ยนอปางและนี่ปีก็มาครับและอยู่ก่ออีเท่าน้องใครปีนว่าและตองยองใครปีนยองมาจอมแลเนอ โอ้ยแลโอ้ยนอปางนี่ยอดแลขาวแลงขึ้นมาปีดแลปิงถามไปอายปางก็นี่เก่าเวงใจมาถามข่าวหลายเมปีเอ้ย โอ้ยแลโอ้ยนอมียาเจ้าหักปีเฮยมีแลเนอ ปีก็มาเอาเมโตโทนหา มานี่จางแอวเต่าเตียวกาขึ้นเงินจีเว้าหันอีเท่าเอ้ยต้องลูปีถามเงินและขึ้นว่าเว้ามี ถึงเมื่อปีก็มาถามหลายตีก็ขึ้นว่าและเว้าไหล ถึงเมื่อปีและเจ็บวาดไข่ในต้องมีมันกี่เว้าแหลมแลเนอ โอ้ยแลโอ้ยนอนางแลเฮยนางมัน นี่จางแลกาเฮ็ดสุบแหลม มืนเลลีแตงมาโจ จานว่าน้ำหอกก่อนี่ใจหักมันงอ เส ลายโหคอไปลำคอเหมือนเบาไม่ ปีเบาไข่ไหลมันเตก็หางขาดพูดไป อ่อยน้อยเฮ้ยโหใจปล่อยแจนเมืองปีเอ้ย โอ้ยแลโอ้ยนอนางแลเฮยนางปี ก็มาเอาเมโตทนหกอีเท่าเอ้ยมัน นี่จางแลหายกก็แลยา จางเป่าคาโกนเท่า ถึงเมื่อวันวายลาเบาเจ้าขึ้นออกกาหายซอย ถึงเมื่อวันปรุงแจงมาแล้วขึ้นปอกวายมาเฮือนนั่นแล้ว โอ้ยแลโอ้ยนอยามเมื่อปีแลขึ้นปีจาลานาแลเสียงหวานอ่อนมันว่าเจ้า ปีขึ้นไปตีต่อยเล่นมันนั่น ลาแป้งจอยแลขึ้นว่าตาลายแลเนอ โอ้ยแลโอ้ยนอใจจึงว่าสู่ตาลายสังเบาบอกตูเมื่อเจ้า ยามนั้นเบาย่างก้อมก็เนบอกปันใจ มาแล้ว โอ้ยแลโอ้ยนอมันขึ้นว่าเก่าแลขาเป่านี้ไปคอยเสเปิ้นแวกกาคอปอสู้เอ้ยสูนี่นอนทอแล้วลืมคิงก็เบาปากต้องดูสินเท่าน้อยไปลาก็ปอวากแซวเอว เหมือนนางแมวเอาหนูและเอวซาแอววางกาบเลนยังเบาถิ่มใจน้องใครไปอยู่เมืองไทย แลเนอ โอ้ยแลโอ้ยนอปีเบาปึงใจมาปล่อยไหลแฟดหัง ปีลูแก้วงามจางก้อยเงงหูฟังต่อเนอ โอ้ยแลโอ้ยนอปีก็มาเอาเมโตทนเจ็ดและเท่าเอ้ยต้องรู้มันนี่จางอยู่ไต่ล่างและเลี้ยงเป็ดกินไข่ มันนี่จางกายอยู่ไต่ล่างและเลี้ยงไก่ติมทุน ถึงเมื่อฝนตกมายามไหล เพิ่นลักไหลเฮินใจ นี่การใจข้าขึ้นปุดย้อยมันนี่จางกาโหเอาไหลไกลหน่อยมือปล่อยกลางเฮินปีเอ้ย โอ้ยแล้วนางเฮยนางอันว่าฟื้นฟานฟอมตั้งกินหมอวัน ต้องโลเป็ดผ่านซ้ำจูมือก็หันกาห้อยขา เป็ดก็เตียวไปไปมามานี่เหมือนนังทหารห่อเตียวเมืองเปิ้นฮัดแลน ฟื้นแฟนฝ่าปีเจอของเบาลีนอนปีเอ้ย โอ้ยแลโอ้ยนอนางเฮยนางตีนอนปีนี่เป็ดก็ขึ้นเตียวแลไปไปมามานี่เหมือนนางทหารห่อเตียวเมืองฮัดแลน ฟื้นแฟนฝ่าปีเจอของเบาลีนอนปีนตีเม ไก่ป้อนนี่เขินมอนโหตบปีกใจปีทิพย์ใหม่บูลอนเลอกาเปลวไฟ นั่นแล้ว โอ้ยแล้วโอ้ยนอนางเฮยนางปีนี่ตั้งและเตหันมาแล้วปีมยุงใจยุงคอเมห่างเมใหม่ อันและมีลูกสองสามตัวเต ว่าหัวใจเขาเบิดทานไฟอบไว้ ปีเบาไข่ไหลมันเตก็ห่างขาดปุดไป น้องอายเฮยหัวใจปล่อยมึงก้อยปีเอ้ย โอ้ยแล้วโอ้ยนอนางเฮยนางปีก็มาเอาเมโตทนแปดปีเท่า เอ้ยต้องลูเนอโตแลบเมินเต้นมันนี่จางกาโหเลนเศร้า ยังเบาเป่าไฟขึ้นว่าหอนปีเบายามเกยตอนสีเตอร้อนหัน มันนี่กลางวันกาเยงโหเปิ้นโคใส่มันเนอ โอ้ยแหละโอ้ยนอมัน นี่ไปแลพบไก่ และก็กู มันนี่ไปและปบหมูเปิ้นขึ้นขา เปิ้นก็จื้อหน้ามันไว้ฝาแปกเอาไว้ ปี อยู่เฮินสิใจก็อยู่เฮินเกจา ต้องรู้เจอเขาสาไปปีก็เชเปิ้นเอาลายอีเท่าเอ้ยแจนเมืองปีเอ้ย โอ้ยแลโอ้ยนอต้องรู้เจอแตงลายก็ไปปีนี่เชเปิ้นเอากา เจอเบาเต่าคาก็เสเปิ้นแล้วกาเบามีกากับสิน โกกหินปีนี้เสเปิ้นเอาแป้งหมากหินลาฟ้า ต้องดูฟ้าเขาแก้วปีเจอนี่เสเปิ้นเอาแป้งหางหมู ใจ นี่มีและกาหูและตา มันหักป้ากับเนื้อมีกาเสือตามเนื้อก็เหมือนนางใหญ่เก่าเสียงสาวสิวโหแน่นและโหหวานปีแหลมยงเป่าขี้การก็ห่างขาดพุดไป น้องหักอายแสงก้อยสืบมีใหญ่ ต่อเนื้อ
เอ้ยแหล่เอ้ยนอ เล็ดแล่ตองต่าง ซอยห่างเคิงลายเม นี่เอ้ย เอ้ยแหล่เอ้ยนอ ปีสังแลงามก็เปเว เหมือนแลหล่อเฮเมืองโห เลเน น้องใครก็อายใจ หน่อยจึงลีออกเอินมา เลเน เอ้ยแหล่เอ้ยนอ เสไลบุญนางมี นี่เอ้ยไหลก็ไปปีนตัวแห่งแม่ อันแม่น้อยเลเน ไหลอันอยู่ก็ป้อน้อยตัวปีอยู่จังคำเลเน เอ้ยแหล่เอ้ยนอ เลิกาบุญหลา ว่ามีไหลแหล่นอใจ เอ้ย เอ้ยแลเอ้ยนอ ปอ ตอยุยยุยฟื้นแลแก้มเมยตอนนี้เอ้ยเท้าแลแสงนางของแลเบาปอแลกลางจองเลเน ปอ ตอเคิงแลยองอายยอดห่างสั่งมาจับแลใจถูกซ้ำนี่นอ เคิงยองอายยอดห่างสั่งมาทุกใจแสงเลเน เอ้ยเลเอ้ยนอ ปินเลโคแปงโต เลแห่งใจเมื่อเลิกซื้อเลเน ปอ โตอายกุนหูปอจางครับเสียงสางตอนนี้เอ้ยมา ปบอายกุนหูปอจางค้างเสียงงามนี่เอ้ย เอ้ยแลเอ้ยนอ เตอนี่จามแลไข่นางแสงก็รีปีดแลปินทามไป อายเลเน เตอ นี่อายปินห่างเถินเก่าและเถิน10และ11และแถวหอด12นั้นนา ปีนและสังเส ยังลีปา และปินห่างเลเน เตอ นี่มาเลปบอายยอดห่างเตอปออยู่ลาคำนี้เอ้ยตาเลลำแสงตัวอีนางคายหูเลเน มาเลปบอายกุนหูปีก้อยวอกเท มา โลเน
โอ้ยแด่โอ้ยนอ นางแลเฮยนางเม โตทูแลแปบเขินก็วันสั่งอันโทปุงโตนี่เอ้ยนางเตปินจางขับลงแลแอวมึงแลขับลอยฟังนี่อายแลอุ่นแก้วปีโตน้อยปีปอยานแลแสนกูนางเอ้ย โอ้ยแล โอ้ยนอ นางแลเฮยนาง สุดก็ตีนังแลโหอายก็ปอปองแลต่อโหดแลเนอ ย้อนเปื้อมาแลจบจอเมจางเก่าหลายคู่ เมงูเห่าคอคำปีเอ้ย